ดูจากคลิปล่าสุดท่าทีของรักษาการนายกทางสองแพร่งณวันนี้จะเหลือทางเส้นเดียวหรือเปล่าเริ่มไม่แน่นอนแล้วนะครับแต่สองแพร่งที่ว่าเนี่ยก็มีสองทางด้วยกันครับทางหนึ่งทางรัฐบาลรักษาการเขาเดินหน้าในการยื่นทูลเกล้ายุบสภานะครับอีกทางหนึ่งก็คือการเลือกนายกรัฐมนตรีคนต่อไปซึ่งว่าที่ณเวลานี้ก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลคุณสวรักษ์ครับแต่ทางไหนล่ะครับที่กฎหมายและรัฐธรรมนูญรองรับ
จริงๆต้องบอกว่าทั้งสองทางทำไปเดินหน้าไปตามกระบวนการที่มีรัฐสภาเป็นนกลไกแล้วก็มีรัฐธรรมนูญเป็นเส้นนำทางทางของการยุบสภายึดโยงตามมาตราหนึ่งร้อยสามทางของการเลือกนายกรัฐมนตรีใหม่ยึดตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าทั้งสองทางคือตามรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คู่ขนานกันไปแต่ต้องบอกว่าทางของการยุบสภาต้องให้เห็นชัดเจนว่าพระราชกฤษฎีกายุบสภาเพื่อเลือกตั้งใหม่นั้นมีการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมและมีการมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีประกาศใช้เมื่อมีการประกาศใช้นั่นเท่ากับว่ามีผลในทางปฏิบัติอย่างจริงจังกกต.
เริ่มนับหนึ่งจริงๆ
นับหนึ่งใหม่ในการเลือกตั้ง อีกทางหนึ่งในส่วนของการเลือกนายกรัฐมนตรีอยู่ที่ประธานรัฐสภาที่จะต้องนำชื่อของผู้ที่ได้รับมติจากสภา นำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแล้วก็รับสนองพระบรมราชโองการในการแต่งตั้งอันนี้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแต่ทีนี้ด้วยข้อสงสัยของผู้คนทั่วไปวินชนทั่วไปตอนนี้มีทั้งสมมติฐานมีทั้งฉากทัศน์ทางการเมืองว่าการนำพระราชกฤษฎีกายุบสภาขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเป็นเหมือนกับกระบวนการยื่นร่างกฎหมายทั่วไปหรือไม่ยื่นไปเก้าสิบยื่นไปสามสิบวันรอบแรกถ้ายังไม่โปรดลงมานั่นหมายความว่าให้หยิบมาทบทวนแล้วก็ยื่นขึ้นไปใหม่พอยื่นขึ้นไปใหม่เก้าสิบวันถ้ายังไม่โปรดลงมานั่นหมายถึงกระบวนการของการประกาศใช้กฎหมายให้เริ่มใช้ได้เลยแต่ พระราชกฤษฎีกายุบสภาต่างออกไป เราต้องไปฟังเสียงและไปเริ่มต้นคิดในกระบวนการนี้กับนักวิชาการก่อนค่ะ
มีกระบวนการในการเสนอร่างกฎหมาย ถ้าหากว่ามีการทูลเกล้าทูลกระหม่อมไปแล้วไม่โปรดลงนามขึ้นมาแล้วเอามาปรับปรุงใหม่ ไปทูลเกล้าใหม่อีกครั้ง แต่ถ้าเกิดว่าทรงไม่ลงนามมาอีก จะสามารถประกาศใช้ได้ เอามาเทียบเคียงกับกรณีการยุบสภาได้หรือไม่คะอาจารย์
ตรงนี้เทียบกันไม่ได้ครับเพราะกรณีนั้นเป็นกรณีที่พระมหากษัตริย์ทรงใช้พระราชอำนาจในการยับยั้งหรือวีโต้
อืม ค่ะ
รัฐธรรมนูญก็กำหนดให้สภาเนี่ยยืนยันครั้งที่สอง
อืม
หากยืนยันไปครั้งที่สองพระองค์ท่านยังไม่ทรงลงพระประมาภิไธยรัฐธรรมนูญก็กำหนดให้สามารถประกาศใช้ พระราชบัญญัตินั้นเนี่ยแม้ไม่มีพระปรมาภิไธยได้แต่กรณีของพระราชกฤษฎีกานั้นไม่มีนะครับ
ค่ะ อาค่ะค่ะ
และไม่สามารถเทียบเคียงได้อีกทั้งนะครับรัฐธรรมนูญนะฮะระบุไว้ชัดในมาตราหนึ่งร้อยสามวรรคสองซึ่งวรรคหนึ่งเนี่ยเป็นกรณีที่กำหนดเกี่ยวกับว่าพระมหากษัตริย์ทรงมีพระราชอำนาจในการยุบสภา
ค่ะ อืม
วรรคสองเนี่ยระบุชัดนะครับว่าการยุบสภาผู้แทนราษฎรให้กระทำโดยพระราชกฤษฎีกาและให้กระทำได้เพียงครั้งเดียวในเหตุการณ์เดียวกันก็หมายความว่าหากพระองค์ท่านนะมิทรงลงพระปรมาภิไธยก็
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีนี้ก็ไปไปต่อไม่ได้แล้วก็คือพระองค์ใช้พระราชอำนาจวินิจฉัยแล้วว่าไม่ยุบสภา
อืม ไม่ให้ยุบ
นะครับ
อ่ะทีนี้ไม่ใช่แค่อาจารย์มานิตนะคะตลอดทั้งวันนี้ก็ตรวจสอบประเด็นนี้กับนักวิชาการ
ค่ะ
อืม
หลายคนเลยแต่มีอยู่คำหนึ่งที่เน้นย้ำเอาไว้นี่คือหนึ่งร้อยสามมาตราตามรัฐธรรมนูญภายใต้รัฐธรรมนูญด้วยย้ำว่าภายใต้รัฐธรรมนูญในการขับเคลื่อนทั้งหมดนี้
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าถ้ายุบสภากันจริงๆตามธรรมเนียมปฏิบัติเราจะมองเห็นว่าถ้านายกรัฐมนตรีประกาศยุบสภา
ครับ อืม
สภาก็จะสิ้นสุดสภาพลงไปในทันทีแต่วันนี้ดูภาพที่สภาเลยค่ะภาพที่สภายังมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรกันอยู่เลย
ครับ
แล้วเพิ่งจะปิดสมัยประชุมไปเพิ่งจะปิดประชุมไป
อืม
เมื่อ สิบแปดนาฬิกานี้เองแล้วก็ยังมีข้อถกเถียงกันถึงร่างกฎหมายสำคัญที่เป็นร่างกฎหมายของครม.ด้วยนั่นก็คือร่างกฎหมายที่ว่าด้วยการปล่อยและการเคลื่อนย้ายสารพิษสู่สิ่งแวดล้อมวันนี้ถกเถียงกันประเด็นนี้แล้วก็นัดกันอีกทีหนึ่งว่าจะพิจารณาร่างกฎหมายฉบับนี้ต่อในวันศุกร์ซึ่ง
ค่ะ
อืม
ตามวาระของสภาเขานัดเอาไว้อยู่แล้ว สาม สี่ ห้า
ครับ
ด้วยมีวันหยุดต่อเนื่องหลายวันอันนี้เหตุผลหนึ่งนะคะแล้วก็เลยต้องมีนัดพิเศษเอาไว้วันศุกร์แล้วก็ด้วยสถานการณ์ที่ต้องมีนัดพิเศษอันนี้รองรับเอาไว้ด้วยแต่ยังไม่ได้ชี้ขาดว่าจะนัดวันโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีวันไหนแต่ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนนะคะว่า
ครับ อืม
มีนัดวันศุกร์แล้วนะคะมีนัดวันศุกร์แล้วแล้วก็ต้องบอกว่าในขณะเดียวกันในการประชุมสภาก็ดูข้อสังเกตของสสพรรคภูมิใจไทยที่ออกมาโพสต์ผ่านสังคมออนไลน์
ครับ
แล้วก็ตั้งข้อสังเกตว่าถ้ายุบสภาจริงเนี่ยจะยุบได้หรือไม่ได้ตกลงแล้วสถานการณ์เป็นแบบไหนกันแน่
อืม
ทุกคนก็ยังงงอยู่กับสถานการณ์ในเวลานี้แต่สภายังมีการประชุมกันอยู่จริงๆ
ค่ะ ตอนนี้ภูมิใจไทยรวบรวมเสียงได้แล้ว ในการจะผลักดันคุณอนุทินไปเป็นนายกคนใหม่นะคะ
ค่ะ
รวบรวมเสียงได้แล้ว มีผลในทางปฏิบัติ มีกฎหมายรองรับชัดเจนแล้วไหมคะ
แน่นอนว่า โดยนั้นโดยที่เรามองเห็นนี่คือกระบวนการภายใต้กลไกรัฐสภาแล้วก็กำลังจะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีกันซึ่งเป็นไปตามมาตราหนึ่งร้ ร้อยห้าสิบแปด ตาม หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ที่เราบอกว่าต้องมีรัฐธรรมนูญรองรับ นั่นก็เมื่อประธานสภาเป็นผู้ลงนาม แล้วก็รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
นั่นหมายความว่าเป็นไปตามกระบวนการรัฐธรรมนูญและรัฐธรรมนูญรองรับให้มีนายกรัฐมนตรีคนใหม่
อืม
ต้องเดินไปให้ถึงจุดนั้นก่อนทีนี้ตามกระบวนการมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ก็ต้องอ้างอิงตามมาตรา แปดสิบแปด ซึ่งก็เป็นไปตามบัญชีรายชื่อที่พรรคการเมืองนั้นมี แล้วก็จะโหวตกัน โหวตกันเนี่ยต้องให้ได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ สี่ร้อยเก้าสิบสอง ก็อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบเจ็ด ถ้าเทียบฟอร์มแล้วตอนนี้ภูมิใจไทยก็น่าจะมีเสียงเพียงพอที่ สองร้อยแปดสิบเก้า
ครับ
สำหรับภูมิใจไทย แต่ก็ต้องตั้งคำถามเอาไว้ว่าประธานสภาจะนัดประชุมเพื่อโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบสอง วันไหน วันนี้วิปนัดประชุมกัน สิบ โมง
ครับ
ไม่ได้ข้อสรุป
เลื่อนหลายรอบ
เลื่อนออกมาเป็นบ่ายสามบ่ายสามก็ไม่ได้ข้อสรุปทั้งหมด
ครับ
เอาไปให้ประธานวันมูฮัมหมัดนอมทาเป็นคนชี้ขาด
อืม
วันนี้ยังไม่เจออาจารย์
ครับ
พรุ่งนี้น่าจะเจออาจารย์เพราะว่ามีวาระการทำงานวาระชัดเจนคือ สิบสาม นาฬิกา แน่นอนว่าทุกคนจะต้องพุ่งเป้าไปที่ประธานสภาว่าจะเอายังไง แต่ภูมิใจไทยเขาก็บอกไว้แล้วนะคะว่าถ้าประธานสภายังตัดสินใจไม่ได้เขามีแผนรองรับ ก็คือวันศุกร์นี้จะเสนอเป็นญัตติด้วยวาจา
ครับ
ญัตติด้วยวาจาก็ต้องลุกขึ้นมาสอบถามว่าด้วยสถานการณ์การเมืองแบบนี้เป็นยังไงจะเลือกนายกรัฐมนตรีกันเลยไหม
อืม
เสนอญัตติเลือกนายกรัฐมนตรี
โอ้
ก็เข้าสู่วาระได้
ครับ
ถ้าเป็นไปตามนี้ แล้วถ้าเสียงจะแพ็กรวมกัน ก็น่าจะทำให้สภาขับเคลื่อนไปได้สำหรับญัตติที่ว่านี้นะคะแต่ต้องบอกว่าต้องให้สิทธินี้ต้องให้อำนาจนี้กับประธานสภาก่อน
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ต้องไปรอคำตอบ
สิทธิ์ที่ว่า วันสองวันคืนสองคืนสองแปดเก้าเสียงของภูมิใจไทยเนี่ยมีคนเปลี่ยนใจไหมขนาดคุณอนุทินร้องเพลงแล้วนะเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใครทีนี้จะมีคนเปลี่ยนใจหรือเปล่า
ค่ะ อ่ะ จริงๆเราก็ถามแบบนี้เหมือนกันที่เร่งรีบแล้วก็เพื่อที่จะให้ปิดจบโดยเร็วเนี่ย
อ่า
กลัวมีใครเปลี่ยนใจหรือเปล่า ทีนี้โมเดลที่เขาบอกให้เราตั้งข้อสังเกตก็คือโมเดลการโหวตร่างกฎหมายงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
อืม
ค่ะ
แน่นอนว่าเสียงสภาเสียงของผ่านร่างเนี่ย สองร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อ สองร้อยสามสิบ นั่นหมายความว่าเสียงของรัฐบาลอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คือผ่าน แต่ว่าเสียงที่เกาะกลุ่มกันอยู่นั่นคือฝ่ายค้าน สองร้อยสามสิบ
อืม
อันนี้เป็นแบบโมเดลผ่านร่างกฎหมาย
ครับ
ถ้าจะต้องโหวตกันจริงๆ แน่นอนว่าจะต้องมีเสียง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บวกกับ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ตามเงื่อนไขข้อตกลงทางการเมืองระหว่างสองพรรคเขา แล้วถ้าไปดูไล่เลียงตามรายชื่อของผู้ที่แสดงเจตจำนงในการโหวตเลือกนายอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีตอนนี้ภูมิใจไทยเขามีทุนอยู่ก็คือ หกสิบแปด เสียงพรรคกล้าธรรมพ่วงกับพรรคเล็กที่เขาพามาด้วย ตอนนี้นับรวมกันไปแล้ว สามสิบเอ็ด เสียง พลังประชารัฐ สิบเจ็ด คน อยู่ที่รัฐบาลอยู่อีกสามคนดึงมาไม่ได้อยู่ที่โหวตให้นายอนุทินคือสิบเจ็ดคนรวมไทยสร้างชาติอันนี้คือกลุ่มเดิมคือกลุ่มของคุณสุชาติชมกลิ่นจะโหวตตามนี้ไทยสร้างไทย
อืม ครับ
ดึงมาได้อยู่ที่สามคนประชาธิปัตย์อีกสามคนเพื่อไทยเขาให้นับรวมแค่แปดคนเพื่อให้มันตรงตามข้อตกลงกับพรรคประชาชนด้วยว่าจะอยู่ที่เสียงประมาณนี้แล้วก็ไปจับมือแล้วก็ไปโหวตกันแต่ก็บอกว่าภูมิใจไทยเขาก็มีแผนรองรับอีกเหมือนกัน
อืม
กลัวคนเปลี่ยนใจ
ครับ
ประชาธิปัตย์ในกลุ่มเพื่อนต่อจะ
<chuckles>
ค่ะ
ว่ายังไง
อา
ท่าทีตรงนี้ก็ยี่สิบเสียงอยู่นะ
ครับ
แล้วถ้าไปดูอีกเพื่อไทยอีกหลายคนตามที่เราพูดคุยกันเมื่อวานนี้ก็มีอีกหลายคนที่ต่อสายหาคุณอนุทินแล้วพร้อมจะโหวตให้ไม่ใช่แค่แปดคนที่แสดงตนชัดเจนตามรายชื่อที่มีการเปิดออกมาแต่ว่าให้เป็นไปตามเงื่อนไขของพรรคประชาชนด้วยจึงแสดงตนเพียงเท่านี้ก่อน
อ่า ค่ะ ค่ะย้อนกลับไปที่ข้อตกลงที่พรรคประชาชนเสนอไปแล้วคุณอนุทินก็จรดปากกายอมรับแล้วเนี่ยนะคะในเงื่อนไขที่ว่านี้บอกว่าสี่เดือนต้องยุบสภาแต่ตอนนี้มันเริ่มมีกระแสแล้วบอกสี่เดือนอาจจะไม่มีอยู่จริง
ค่ะ ค่ะ
เริ่มมีกระแสของรัฐบาลเฉพาะกิจขึ้นมามันมีที่มาที่ไปยังไง
อืม
จริงๆเราต้องบอกว่าเป้าหมายของภูมิใจไทยและกลุ่มการเมืองเหล่านี้อย่างที่บอกว่าได้กลุ่มอำนาจรัฐแล้วก็จัดการเลือกตั้งได้เป็นนายกรัฐมนตรีสี่เดือนส่วนภารกิจในสี่เดือนที่บอกว่าแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจจะเป็นต้นเรื่องเก็บเอาไว้แล้วก็ทำได้แล้วก็พร้อมจะสานต่อหลังจากสี่เดือนนั้นก็เป็นไปได้แต่สี่เดือนที่ไม่มีอยู่จริงนั่นเป็นเพราะว่านับช่วงเวลาสี่เดือนของรัฐบาลเฉพาะกิจของนายกอนุทินจริงๆก็คือสี่เดือนตามข้อตกลงอะได้แต่ต้องอยู่ในอำนาจรัฐมากกว่านั้นแน่นอนเพราะว่าช่วงเปลี่ยนผ่านยังจะต้องมีช่วงรักษาการอีกและช่วงนั้นก็ยังทำงานได้เป็นปกติทีนี้เราลองดูค่ะว่าสี่เดือนถ้ามีการโหวตเลือกนายกชื่ออนุทินจริงๆในวันศุกร์นี้หรืออย่างช้าวันเสาร์
ครับ ครับ ครับ
อ่ะถ้าอย่างช้าวันเสาร์สภาลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีบวกกับการแต่งตั้งครม.บวกกับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสิบห้ากันยายนเป็นไปได้ว่าจะชัดเจนในการเข้ารับหน้าที่แต่ในส่วนของการปฏิบัติงานนั่นหมายความว่าจะต้องแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก่อนแถลงนโยบายก็คือหลังจากถวายถวายสัตย์ปฏิญาณตนแล้วก็ต้องแถลงนโยบายภายในสิบห้าวันกะเกณฑ์เอาไว้ที่สิบห้ากันยายนถึงจะเข้ารับหน้าที่ได้อย่างเป็นทางการและนับหนึ่งตรงนั้นแหละค่ะสี่เดือนนับหนึ่ง
อืม ครับ
สี่เดือนกับห้าภารกิจก็ไปจบอยู่ที่สิบหกมกราคมอายุของรัฐบาลอยู่แค่นั้น
อืม
สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แน่นอนว่าคุณอนุทินต้องทำตามสัญญาก็คือประกาศยุบสภานี่นับจากนั้นไปก็คือช่วงรักษาการและยังรักษาการได้อีก สามถึงสี่ เดือนถ้าดูจากไทม์ไลน์จริงๆยุบสภาเลือกตั้งใหม่สิบห้ามีนาคมปี สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ประกาศรับรองผลอย่างน้อยๆก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน สามสิบ เมษาเข้าไปแล้ว สภาลงมติเลือกนายกคนใหม่ แล้วก็ตั้งครม.ใหม่ หนึ่ง พฤษภาคม รัฐบาลเลือกตั้งนายกคนใหม่ เอาจริงๆตรงนี้แหละค่ะที่เป็นข้อสังเกตว่าจะไปถึงเดือนพฤษภามิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
โอ้
อ่า
ดูแล้วเส้นทางเนี่ยก็ยังเหลือเวลาอีกเยอะนะสำหรับรัฐบาลจะเรียกว่าชั่วคราวหรือเฉพาะกิจคุณอนุทินร้องมาหลายเพลงและต้องร้องเพลงเราจะทำตามสัญญาหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ แต่ตอนนี้ต้องร้องเพลงรอไปก่อนนะคะ เพราะว่าอีกสามวัน
<laughs> ต้องรอไปก่อน
ขอให้ได้เลือกนายกรัฐมนตรีกันในสภาจริงๆค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวรอดูกันสามวันจริงหรือเปล่าหรือจะยาวนานกว่านั้นวันนี้ขอบคุณคุณสวรักษ์ครับ
ค่ะ
ขอบคุณคุณสวรักษ์ค่ะ